สวัสดีครับ อี เอ็ม เอส คอมพิวเตอร์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวเครื่องกดแอลกอฮอล์อัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้นะครับมีทั้งแบบเป็น เจลแล้วก็แบบเป็นสเปรย์นะครับผมก็คือแบบน้ำนะครับที่สามารถใช้แอลกอฮอล์ได้นะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับผมมีที่รอง กลัวเลอะด้วยนะครับ กลัวตกลงพื้นแล้วก็ขาตั้งแข็งแรงนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่านแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ก็ได้นะครับอะแดปเตอร์จะเสียบตรงนี้นะครับผมจะมีอะแดปเตอร์เสียบ หกโวลต์นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วน ที่ช่องใส่ตัวเจลนะครับเนี่ยครับสามารถมันจะมีกุญแจของมันนะครับ ถอดออกมาได้ แล้วก็เปิดออกมานะครับ อ่าเนี่ยครับ ทีนี้ก็คือมันจะมีตัวนี้นะครับ เป็นที่ใส่ตัว แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ลืมไปเมื่อกี้เปิดตั้งไว้ โอเคเนี่ยนะครับในนี้ผมใส่แอลกอฮอล์ซึ่งสามารถบรรจุแอลกอฮอล์ได้ตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เดี๋ยวผมปิดแล้วก็ test ให้ดูนะครับ ขออนุญาตเปิดก่อน ปุ๊บ นะครับ ก็คือตั้งเครื่องนี้ตั้งไว้นะครับ ก็แค่เราเอามือเข้าไปใต้นะครับ มันก็จะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันก็จะออกมาเลยครับ สักครู่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะพ่นออกมานะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถใช้งานได้สะดวกสบายที่สำคัญรูปลักษณ์สวยงามนะครับ ผมแข็งแรงทนทานตัวนี้นะครับผมสำหรับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับ